ในเมื่อแกเลือกแล้ว ฉันก็จะไม่ขวาง ว่าแต่นายน่ะ ครับ รักลูกชายฉันหรือเปล่า
Novel Voice Channel สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Novel Voice Channel วันนี้คุณอยู่กับพลอยอีกเช่นเดิมค่ะ ก็เราต่อกันที่ Help Me แฟนพี่เป็นอันธพาลบทที่ ยี่สิบ กันแล้ว ชื่อตอนว่าจุดเริ่มต้นของเฮียสิว ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะคะ เวลาที่อัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนเนาะ อัปเดตข่าวสารค่ะ สิงห์เหนือภาคสอง ลงอ่านในลงให้อ่านในเด็กดี แล้วก็รีดอะไรนะคะ เป็นเว็บไซต์ ซึ่งสามารถ search หาชื่อได้ที่สิงห์เหนือใน Google เลยค่ะ มันก็จะขึ้นให้อ่านกันเนาะ
เอาละหมดช่วงโฆษณาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ ยี่สิบ จุดเริ่มต้นของเฮียสิว บรรยากาศบนโต๊ะอาหารที่จัดเตรียมแต่ของโปรดลูกชายเจ้าของบ้านไว้ยังคงมาคุ เพราะศิวะได้ประกาศว่าคบหาดูใจกับผู้ชายด้วยกัน แถมยังเป็นชายแท้ไม่ผ่านมือใครแม้แต่ผู้หญิงยังต่อภพด้วย มันคงไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนัก ไม่มีใครตักอะไรใส่จานเลยสักคน เพราะผู้มีอำนาจที่สุดในบ้านกำลังเอาแต่จ้องเขาไม่วางตา สร้างแรงกดดันมหาศาลยิ่งกว่าโดนอาจารย์สั่งแก้งานรอบที่ร้อย เขาเกรงไปหมดตั้งแต่หัวจรดปลายนิ้วเท้า อยากทำอะไรสักอย่างให้สถานการณ์มันหายตึงเครียด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะขนาดไอ้คนที่นั่งข้างๆ มันยังไม่ทำเลย แม่ว่าทานกันก่อนเถอะจ้ะ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังนะ น้องสี่กลับมาบ้านทั้งที กินเยอะๆนะลูก คุณนายราตรีบอกพร้อมรอยยิ้มจางๆในฐานะเจ้าบ้านที่ดี เธอสะกิดสามีให้เลิกจ้องคนรักของลูกชายด้วยสายตาพินิจพิจารณาสักที เพราะมันเสียมารยาท นั่นจึงเป็นการเริ่มต้นของมื้ออาหารที่แท้จริง
พี่เอามัสมั่นไหมป้าพินแกงอร่อยมากนะ
คนพูดไม่รอคำตอบ แต่ตักน่องไก่ที่ชุ่มน้ำแกงมาใส่จานเขาเลย คงเพราะเห็นว่าต่อภพไม่ยอมเอื้อมมือไปตักกับข้าวสักทีนั่นแหละ ถึงได้บริการแบบนี้ พ่อกับแม่ที่นั่งฝั่งตรงข้าม มองการกระทำของลูกชายตาปริบๆ แล้วเคี้ยวข้าวในจังหวะที่ช้าลง ราวกับเด็กน้อยชอบอมของในปาก
ผัดคะน้าก็อร่อยนะพี่ มามาผมตักให้
ศิวะตักกับข้าวอีกอย่างใส่จานเขา ต่อภพหันปรามแฟนตน เพราะเกรงใจผู้ใหญ่ที่นั่งร่วมโต๊ะ แต่ศิวะก็ยังคงเป็นศิวะ เขาไม่ได้สนใจเลยสักนิด
เอาพ่อกับแม่มองทำไม หรืออยากให้ผมตักให้บ้าง มา เดี๋ยวผมจะบริการเอง
ไม่ ไม่หรอกค่ะน้องสิ แม่ตักทานเองได้
ฉันก็ไม่เอา มีมือ
คำพูดสุดท้ายของคุณกรณ์เหมือนลูกศรพุ่งเข้าปักกลางอกของต่อภพอย่างจัง นี่สาบานมาสิว่าคุณพ่อเขาไม่ได้พูดจากระแทกแดกดันน่ะ ต่อรู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่
พ่อก็พูดไป มีมือแล้วยังไง ผมอยากทำให้คนที่ผมรัก ไม่ได้เหรอครับ
ศิวะสวนกลับด้วยความขี้เล่นจนบิดาเงียบไป เขาไม่ได้ทำทีว่าเข้าข้างฝ่ายไหนหรือปกป้องใครเป็นพิเศษ เพราะเดี๋ยวสถานการณ์จะแย่ลง คนหล่อยังคงทำหน้าที่ลูกด้วยการชวนพ่อแม่คุย และทำหน้าที่แฟนที่ตักกับข้าวให้คนรักอย่างไม่ยินดียินร้ายกับปฏิกิริยาของใครทั้งนั้น คนกลางของจริงต้องสร้างความปรองดอง นั่นแหละความคิดของเขา
เดี๋ยวกินเสร็จมาคุยกันให้รู้เรื่องนะ ทั้งสองคนเลย
คุณกรณ์พยายามสงบใจบอกลูกชายก่อนจะลุกออกจากโต๊ะกินข้าวไปโดยไม่ได้สนใจเสียงร้องถามของผู้เป็นภรรยาเลยสักนิด ผู้ร่วมโต๊ะอาหารจึงเหลือเพียงสามคนท่ามกลางบรรยากาศมาคูที่มากกว่าเดิม บอกแล้วว่าถ้าเอาเขามาจะเดือดร้อนไอ้สิวนี่มันวอนหาเรื่องจริงๆ แม่ขอโทษแทนพ่อเขาด้วยนะจ๊ะ น้องต่ออย่าคิดมากนะ พ่อก็แค่ยัง เธออึกอักไม่รู้จะหาคำไหนมาเพื่อรักษาน้ำใจแฟนลูกชายดี แต่เจ้าของร่างโปร่งก็เข้าใจ เขาส่งยิ้มและไหว้ขอบคุณคุณราตรีจนเธอชะงักนิ่งไป ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจดี พ่อแม่ทุกคนรักลูก ต้องขอบคุณคุณน้ามากนะครับที่ไม่รังเกียจผม ทั้งๆที่ผมไม่มีอะไรเหมาะกับลูกชายคุณน้าเลย ต่อพบว่าตามตรง เขาเป็นผู้ชาย อนาคตไม่มีทางให้กำเนิดทายาท อีกทั้งไม่ได้มีเงินทองมากมาย เขาไม่ได้มีความมั่นคงใดๆที่บอกว่าจะสามารถดูแลศิวะได้อย่างเต็มที่ บางทีท่านทั้งสองคงคิดว่าเขาจะมาก่อลูกชายตนก็เป็นได้ เธอนี่มารยาทดีนะ คุณหญิงว่ายิ้มยิ้ม เอาเธอ ทานข้าวกันให้อิ่มก่อน วันนี้แม่สั่งเขาทำพิเศษ รสชาติดีไหมล่ะ ครับ อร่อยมาก งั้นก็ทานเยอะๆสิจ๊ะ ต่อพบพยักหน้ารับ ก่อนจะโดนสองแม่ลูกผัดกันตักอาหารใส่จาน จนแทบจะทานไม่หมด เขาฝืนกลืนข้าวคำสุดท้ายลงไป ก่อนจะดื่มน้ำตามอย่างรวดเร็ว เพื่อกันมันพุ่งออกมาให้แม่แฟนตกใจและเสียความรู้สึก ท่านอุตส่าห์ใจดีกับเขา คงไม่ต้องบอกว่าทำไมถึงยอมฝืนขนาดนี้
ไปกันครับพี่ ป่านเนี้ยพ่อผมรอจนหลับแล้ว เดี๋ยวสิ อาหารยังไม่ย่อยเลย
เขาหันไปมองศิวะที่ชวนไปหาพ่อทั้งๆที่ตนกำลังจุก หากแต่สายตาอ่อนๆที่ส่งมาพร้อมกับมือหนา ก็ทำให้เขาต้องส่ายหน้ายอมเดินตามขึ้นไปชั้นสองของบ้าน บนนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากประตูที่เรียงกันไม่รู้ว่าห้องไหนใช้ทำอะไรบ้างเพราะมันเยอะเอามากๆต่อภพถูกพามาที่ประตูไม้สักลวดลายสวยงามก่อนที่ศิวะจะเคาะไปสามทีจากนั้นก็มีเสียงอนุญาตจากข้างใน เมื่อเข้าไปก็พบกับคุณพ่อที่นั่งอ่านเอกสารด้วยสีหน้าคร่ำเคร่ง ที่นี่คงเป็นห้องทำงานของคุณกรณ์
นั่งสิ จะยืนจ้องหน้าฉันกันทำไม
เสียงทรงพลังบอกทั้งลูกชายและคนข้างๆเป็นเหตุให้ร่างสูงต้องดึงคนตัวเล็กกว่าให้นั่งลงตาม
พ่อเรียกมามีอะไรก็พูดสิครับผมก็อยู่นี่แล้วไง ย้อนฉันไปที่หนึ่งเชียวนะเจ้าสิ
คนเป็นพ่อว่าก่อนจะปลายตามองลูกสะใภ้ของตนที่ไม่นึกฝันว่าจะมี ผู้ชาย ลูกชายเขาเอาผู้ชายทำเมีย หรือทำผัวกัน ตาคมของคนอายุมากกว่าจ้องมองต่อภพ ชายร่างโปร่งที่อายุคงพอๆกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตนก่อนที่เขาจะลุกขึ้นเดินไปมองหน้าศิวะด้วยสายสัมพันธ์ของคนเป็นพ่อลูกกันเพียงมองตาก็รู้ว่าจริงจังแค่ไหน คนนี้น่ะคือตัวจริงแน่หรือไม่ ส่วนเจ้าของร่างสูงรับรู้ถึงคำถามและความสงสัยที่บิดามีเขาจึงมองผู้เป็นพ่อกลับและยิ้มออกมาอย่างมีความสุข จับมือนุ่มของคนเป็นรุ่นพี่มากุมไว้แน่นเพื่อยืนยันว่าคนนี้นี่แหละที่ต้องการ
อนาคต มันไม่ง่ายนะ
คนอาบน้ำร้อนมาก่อนพูดเสียงเรียบเขากอดอกเอ่ยสั่งสอนลูกชายตนเองที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นเด็กน้อยในสายตาเขา
ผมทราบครับ และผมไม่กังวล
คนหล่อหันมองหน้ารุ่นพี่ที่ยังคงทำหน้างงๆอยู่
ผมไม่ได้ต้องการคำชื่นชมหรือคำสรรเสริญจากใคร ผมอยากมีความสุขในที่ของผมกับคนที่ผมรัก และผมมั่นใจว่าเป็นเขา
พูดจบศิวะก็มองตาคนรัก อัดความหวานใส่ใจดวงน้อยให้เต้นโครมครามเหมือนจะทะลุออกมาจากอก คุณกรณ์มองลูกชายแล้วได้แต่ถอนหายใจ เขาเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานอีกครั้งโดยไม่คิดคัดค้านหรือแสดงท่าทีต่อต้านในความคิดลูกชายแต่อย่างใด
ในเมื่อแกเลือกแล้วฉันก็จะไม่ขวาง ว่าแต่นายน่ะ
ครับ ต่อภพเลิ่กลั่กเมื่อเป้าหมายถูกเปลี่ยนมาที่ตน
รักลูกชายฉันหรือเปล่า พ่อถามอะไรเนี่ยไม่รักจะมาด้วยเหรอ
ศิวะโวยวายแทนเมื่อคำถามของบิดาทำให้คนรักของตนอายม้วนจนแทบจะมุดอกหนี
ก็เผื่อแกฉุดเขามาไง ยิ่งดูซื่อๆอยู่ด้วย ผมไม่ได้เลวขนาดนั้นสักหน่อย มากกว่านั้น พ่อเลี้ยงแกมาพ่อรู้ พ่อ
ร่างสูงเทียงสู้กับบิดาอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยลืมไปว่าคำถามนั้นถ้ายอมให้ต่อภพได้ตอบมัน เขาอาจจะได้ยินคำคำนั้นที่เฝ้ารออยู่ก็ได้ ถ้าได้คิดถึงมันอีกศิวะคงต้องมาเสียใจภายหลังแน่ แต่ก็คงไม่นานเท่าไหร่ เพราะพวกเขาสองคนก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันต้องมีสักครั้งที่คนปากแข็งจะยอมพูด เออ คือว่า เสียงใสของบุคคลที่สามในห้อง เอ่ยขัดสงครามพ่อลูก เรียกความสนใจมาที่ตน ก่อนจะยกมือขึ้นไหว้บุพการีของแฟนตัวเองอีกครั้ง ท่าทางอ่อนน้อมที่ทำเอาใจของคุณหญิงอ่อนยั่วไปแล้วครั้งหนึ่งนั้น น่ารักในแบบของผู้ชายที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเกินงาม ขอบคุณนะครับ ที่ไม่รังเกียจผม คุณกรณ์มองต่อภพก่อนจะระบายยิ้มบางๆออกมาให้เป็นครั้งแรก และเดินมาหา เขาลูบผมหนานุ่มด้วยความเอ็นดู เห็นแววตาจริงจังและความอบอุ่นจากคนตรงหน้า เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมัดใจผู้ชายอย่างศิวะได้
ไม่เป็นไร ฉันไม่หัวโบราณขนาดนั้น ไปทำงานต่างประเทศมาก็เยอะ เรื่องหัวใจอะบังคับกันไม่ได้นี่นะ พ่อฝากสิด้วยนะ มันเลือดร้อน ถ้าดูแลดีๆก็ขี้อ้อนที่หนึ่งเลย
ผมรู้ดีครับ เรื่องนั้น
หวังว่าเชื่อใจครั้งนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ผมสัญญาครับ การพิชิตใจพ่อแม่แฟนในวันนี้ดูจะราบรื่น เขาอยู่คุยกับคุณกรณ์และคุณราตรีอีกสักพัก จนกลายเป็นว่าตอนนี้ท่านทั้งสองเอ็นดูเขามากกว่าลูกชายตัวโตๆของตัวเองซะอีก ศิวะแอบบ่นว่าตนเป็นหมาหัวเน่า เขาควรจะขอบคุณเจ้าเด็กแสบที่ทำให้ตัวเองได้สัมผัสบรรยากาศครอบครัวแบบนี้อีกครั้ง ครอบครัวอันอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้จัก
ว่าแต่งานแกเป็นยังไงบ้างสิ ช่วงนี้เงียบเลยนะ
สองพ่อลูกคุยกันตามประสาผู้ชาย ขณะที่ต่อภพโดนคุณนายราตรีชวนไปยกขนมจากในครัว
ก็ปกติครับ ผมเห็นว่ามันยังยุ่งๆ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนสักเท่าไหร่
ศิวะตอบ
เหรอ แต่อีกสามวันจะไปสร้างอาคารเรียนบนดอยนะ แล้วก็ว่าจะช่วยแจกผ้าห่มกันหนาวด้วย ดีสิ ปีนี้ไปที่ไหนล่ะ เล็งที่อมก๋อยไว้อยู่ครับ แต่เดี๋ยวว่าจะดูอีกทีว่ามีที่ลำบากกว่านั้นไหม ตัดสินใจให้ดีล่ะ เอาที่ที่พาคนไปแล้วเกิดประโยชน์สูงสุด มันไม่ได้ทำทั้งปี ดังนั้นดูให้ดีก่อน ครับพ่อ
ทั้งคู่คุยกันด้วยความเข้าใจเพียงสองคน ก่อนจะจบบทสนทนาไปในไม่กี่วินาที ที่ต่อภพยกจานขนมมาเสิร์ฟ พร้อมกับน้ำหวานเย็นๆให้ชื่นใจกัน คุณหญิงของบ้านเอ่ยชมนั่นนี่ว่าต่อภพสอนง่ายน่ารักไม่หยุดปากจนเจ้าของร่างโปร่งต้องยิ้มเขินๆออกมา พวกเขาอยู่คุยเล่นกับคนบ้านใหญ่อีกสักพักก่อนที่ศิวะจะอิจฉาแม่ตัวเองซึ่งกอดรัดต่อภพไม่หยุดเขาจึงเอ่ยลาพร้อมลากแฟนกลับที่พักของตนทันที ในครั้งแรกคนเป็นแม่ไม่ยอมแต่คุณพ่อขอไว้ดูเหมือนว่าต่อภพจะยังไม่หายไข้ดีหน้าใสถึงได้ซีดขึ้นเรื่อยๆหลังจากช่วยทำนั่นนี่ในบ้าน แล้วมาหาแม่ใหม่นะจ๊ะแม่อยู่ไทยอีกเป็นเดือนคุณราตรีว่าพร้อมกับกอดต่อภพประหนึ่งลูกชายแท้ๆของเธอ
นี่นี่คุณนายครับ ไอ้สีอยู่นี่ครับ ลูกที่คุณเบ่งออกมายืนหน้าหล่อๆตรงนี้ไม่คิดกอดกันบ้างเหรอ
เดี๋ยวนี้ขี้น้อยใจเหรอคะลูกชาย เธอแซวและเดินไปกอดร่างสูงตามต้องการ ทั้งสองยืนส่งพวกเขาจนคนเป็นพี่ยิ้มกับความสุขในช่วงเวลาสั้นๆที่น่าประทับใจนี้ เขายังคงอารมณ์ดีตลอดทางผิดกับตอนมาที่เครียดและเป็นกังวลไม่หยุด
เห็นไหม ผมบอกแล้วไม่ต้องกลัวอะไร พ่อแม่คุณใจดีมากเลยนะ แน่ละครับก็พ่อแม่ผมนี่
คนหล่อพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ เขาชอบเหลือเกินที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีและไม่มีปัญหาใดๆให้ต้องหนักใจ ราวกับว่าทุกอย่างกำลังรับประกันว่าพวกเขาจะเป็นแฟนกันไปแบบนี้เรื่อยๆโดยไม่มีอุปสรรคอะไร คนตัวโตฮัมเพลงอีกครั้งขณะขับรถออกจากทางลัดมุ่งหน้าเข้าสู่ร้านอาหารไทยที่มีชื่อแห่งหนึ่งเพื่อหาอะไรกินกันก่อนกลับ รู้ดีว่าบนโต๊ะอาหารที่ผ่านมาต่อภพกินไม่เต็มที่ เขาคงไม่สบายใจหากคนรักกินข้าวไม่อิ่มและนอนไม่หลับ ต่อภพยอมตามลงมาไม่คัดค้านใดๆแม้ว่าชื่อร้านจะดูแพงก็ตาม แต่ระดับคุณชายสิเขาจะผลาญให้หมดตัวเพื่อแก้แค้นในหลายๆเรื่องที่ทำไว้ นาสายยิ้มร้ายพร้อมกับนั่งมองเมนูอย่างเพลินตาอันไหนชอบก็สั่งไม่ดูราคาและไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันจะซ้ำกันหรือไม่เขาไม่ได้โกรธอะไรศิวะเลยนะที่ทำให้อายต่อหน้าพ่อแม่น่ะไม่ได้โกรธเลยจริงๆ
โห พี่สั่งขนาดนี้ จะห่อกลับไปฝากพวกไอ้จอยหรือไง
พอได้ยินชื่อรุ่นน้องในตึกต่อภพก็เพิ่งนึกได้ว่าเขายังมีอีกหลายชีวิตรออยู่ นี่หรือเปล่านะที่ทำให้ศิวะไม่ยอมค้างกับพ่อแม่ สุดท้ายแล้วมือเรียวก็ปิดเล่มเมนูยื่นคืนให้พนักงาน เขาหันมากระดกน้ำเปล่าดื่มและสนใจคนรักที่นั่งฝั่งตรงข้ามอีกครั้ง
จะว่าไปผมมีเรื่องสงสัยมานานแล้ว
คนตัวบางเริ่มเปิดประเด็น
ครับ
ทำไมคุณถึงมาเป็นเฮียสิวล่ะ ไม่เคยบอกผมเลยนะ
อ่าเรื่องนั้น
ศิวะมีท่าทีอ้ำอึ้งอย่างเห็นได้ชัดผิดกับตอนตอบคำถามของครอบครัวที่ฉะฉานไม่สนใจอะไร
มันไม่สำคัญหรอก นานมากแล้วด้วย
แต่ผมอยากรู้นี่นา ระหว่างรออาหารเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ สั้นๆก็ได้นะสิว คนตัวโตถอนหายใจ เขาไม่เคยปฏิเสธต่อภพได้ ยิ่งมาทำหน้าตาแบบนี้ด้วยแล้ว ไม่เคยชนะเลยสักครั้ง ร่างสูงยืดตัวตรงมองหน้าแฟนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยสายตาที่อ่านไม่ได้
อย่างที่บอก ผมโดนไล่ออกจากบ้าน เป็นเด็กเกเร
แล้ว
ก็มันบังเอิญอะ เมื่อก่อนผมมีเพื่อนสนิทสามคน เราไปไหนมาไหนด้วยกัน ต่อยตีทั่วทิศ เหมือนไม่สนใจว่าจะไปนอนในคุกวันไหน หรือจะลงโลงเมื่อไหร่ วันหนึ่งก็บังเอิญไปเจอไอ้จ้อย มันวิ่งราวคนในตลาด เชื่อไหม ตอนนั้นอะมันตัวเล็กนิดเดียวเอง
จ้อยเนี่ยนะ ต่อภพทำหน้าตาตื่นตกใจ เมื่อรู้ว่าเด็กที่คอยสร้างสีสันให้ทุกคนในแก๊ง จะเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ มันบอกว่ามีพวกผมเป็นไอดอล ตอนนั้นเลยเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเลวแค่ไหน เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้คนทำตาม มันก็คล้ายๆโจรกลับใจนั่นแหละพี่ ไอ้จ้อยคือคนแรกที่รับมาดูแล โชคดีที่มันเป็นเด็กกำพร้าเลยไม่มีปัญหาอะไร
ทุกคนที่นั่น ก็กำพร้าเหรอ
ไม่หรอก พี่ก็รู้ว่าคนที่มารวมตัวกันไม่ได้มีแค่เด็กในตึก แต่คนที่อยู่ที่นั่นคือคนในความดูแลของผม พวกเขาคือคนที่ไม่รู้จักหน้าตาของพ่อแม่ว่าเป็นยังไง ผมถึงอยากให้พี่เปิดใจและค้นหา คนเราไม่ได้เลวกันโดยสันดานหรอก คนที่ไม่อยากเลวแต่โดนความโหดร้ายของสังคมบีบบังคับก็มีเยอะ ผมก็แค่ส่วนหนึ่งที่ให้ที่พักพิงแก่พวกเขาเหล่านั้น
ความลับมากมายถูกปกปิดไว้ภายใต้แววตาคมที่ราวกับเหยี่ยว มันดูอันตรายแต่ก็น่าหลงไหลไปในคราวเดียวกัน ต่อภพรู้ดีว่าถามมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ศิวะกับพวกเด็กๆบอกเสมอว่าเขาต้องรู้มันด้วยตัวเอง และตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของศิวะที่เป็นแฟนเขา
สักวันพี่จะเข้าใจ
ไม่มีอะไรเป็นความลับตลอดกาล หรือบางทีความจริงอาจอยู่ตรงหน้าแล้ว โดยที่เขาไม่ทันสังเกตก็ได้ ณ ศูนย์บัญชาการเด็กแก๊ง ชื่อเนี้ยจอยคิดเอง เออ เสียงจามดังมาจากในครัว เจ้าของเสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือร่างผอมบางไม่สมชายของหนุ่มน้อยหน้าอ่อนที่ชื่อจ้อยนั่นเอง คนผอมทำจมูกฟุดฟิตเหมือนคันมากๆ แต่มือเขาไม่ว่างเพราะล้างจานอยู่ มันกลายเป็นกิจวัตรและหน้าที่ไปแล้ว เขาต้องทำเพื่อสุขอนามัยในที่อยู่อาศัย เนื่องจากมีชายฉกรรจ์รวมตัวกันอยู่หลายคน จึงมีเรื่องโสโครกให้ดุด่าตลอดเวลา ใช้ใครไม่ได้ก็ทำมันเองซะเลย จะได้สบายตามากขึ้น แต่สาเหตุหลักที่เขาลงแรงขนาดนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลปัญญาอ่อนนั่นหรอก จอยก็แค่อยากตอบแทนอะไรแก่คนที่ให้ที่พักอาศัยบ้าง เด็กหนุ่มที่เคยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้ายังขาดแคลน วันๆต้องแย่งของกันกิน มาตอนนี้เขามีเสื้อผ้าดีๆ มีอาหารที่กินอิ่มได้อย่างไม่ยากลำบาก ทั้งหมดมันเพราะผู้ชายที่เป็นใหญ่ที่สุดในนี้คนเดียว
จมูกมึงมีฟองติดด้วยไอ้จ้อย
พีทที่เดินเข้ามาหาน้ำดื่มบอกเพื่อน ก่อนจะขำเสียงดังพร้อมกับเข้ามาหา
หันหน้ามาดิ กูจะเช็ดให้
จอยขมวดคิ้วเหมือนรำคาญคนตัวสูงกว่าที่กำลังทำหน้าตาเหมือนสนุก แต่ก็ยินยอมหันไปให้เพื่อนเช็ดสิ่งแปลกปลอมที่ทำให้เขารำคาญจมูกออกให้ คู่กัดประจำแก๊งที่ไม่ถูกกัน นานๆครั้งจะมีภาพใกล้ชิดกันแบบนี้ออกมา จนรสินธรที่เดินผ่านหันมามอง แอบถ่ายรูปไว้ เขาว่ากันว่ายิ่งทะเลาะยิ่งสนิท นี่คือตัวอย่าง
เสร็จหรือยังไอ้พีท กูจะคว่ำแก้ว
คนตัวบางว่าและใช้ไหล่ดันเพื่อนออก
เออ แป๊บดิ รีบทำไมวะ ยังกับกูไม่เคยถูกตัวมึง ปกติก็ไม่นะครับ อีไฟ โอ้โอ้ห่วงเนื้อห่วงตัวกับพี่เหรอจ๊ะน้องจ้อย
เพื่อนซีจับจมูกเขาบีบไปมาเหมือนกำลังหยอกเล่น คนที่ไม่มีอารมณ์ต่อล้อต่อเถียงทำเพียงเดาะลิ้นเบาๆ ก่อนจะหันหน้าไปคว่ำแก้วตามที่ตั้งใจแต่แรก ซึ่งพีทก็เข้ามาช่วยด้วยสีหน้าสนุกสนาน
มึงดูเหม่อๆนะ คิดอะไรอยู่วะ
คนตัวสูงถามออกไปอย่างใคร่รู้
เปล่า กูแค่คิดถึงเรื่องเก่าๆ
จอยตอบยังไม่ใส่ใจ
เก่า ไอ้ที่ว่าเก่าของมึงอะคือตอนไหน
ก็ตั้งแต่กูมาอยู่ที่นี่ ตาคู่สวยหันไปจ้องเพื่อน
เหมือนมึงไง ชอบคิดถึงตอนก่อนมาอยู่ในแก๊งบ่อยๆไม่ใช่เหรอ มึงชอบร้องไห้มากอดกูกลางคืน ไม่ใช่หรือไง
ความลับระหว่างเพื่อนสนิทถูกเอามาแฉ โดยที่พีทก็ไม่ได้โวยวายหรือปฏิเสธใดๆออกมา แววตาชายหนุ่มจริงจังมากกว่าปกติ
จะคิดไปทำไมวะ สำหรับกูมันเป็นฝันร้าย หรืออดีตมันก็ทำร้ายมึง
จอยเงียบและยังคงล้างแก้วคว่ำต่อไป โดยไม่ได้ตอบคำถามใดๆให้พีทฟัง ทั้งคู่ช่วยกันล้างถ้วยที่คนในตึกกินจนหมด เขาปาดเหงื่อหลังจากยกพวกมันขึ้นไปบนชั้นวาง ก่อนจะเดินกลับเข้าห้องของตนที่อยู่ชั้นล่างเพื่ออาบน้ำชำระร่างกาย โดยที่มีเพื่อนเดินตามมาไม่ห่าง
มึงจะสิงกูหรือไงวะพีท ตามมาหาพ่อมึงเหรอ
skill ปากหมาเริ่มทำงานอีกครั้ง
อะไร ห้องมึงกูก็เข้าบ่อย หวงอีกแล้วหรือไง
พูดไม่พอยังทำหน้าตากวนส้นเท้า จอยว่ามันน่าจะโดนเตะปากสักทีสองที
เออ กูหวง มากด้วย มึงไปเชียร์มวยกับพวกไอ้เต๋อห้องนู้นเลยไป
แม้จะโดนไล่ทว่าพีทไม่ได้ขยับเลยสักนิด กลับกันเขาเดินเข้าหาเจ้าของห้องและวางมือลงบนไหล่เล็กๆก่อนจะยิ้มอ่อนโยนให้เหมือนกำลังส่งกำลังใจถึงกันและกัน
กูห่วงมึง ยิ่งมึงบอกว่าคิดถึงอดีต กูก็ยิ่งห่วง
พีทว่าตามจริง ในห้องเล็กๆที่มีเตียงนอนกับโต๊ะเขียนหนังสือสำหรับผู้ชายสองคนแล้วเหมือนจะแคบลงไปอีก ในนี้ไม่มีแอร์จอยบอกเฮียของเขาว่าเขาไม่ชอบอากาศหนาวเลยได้แค่พัดลมง่อยๆมาหนึ่งตัว แต่แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ดีจนบางทีก็รู้สึกละอายใจ กูก็แค่คิด
ว่าถ้าไม่มีเฮียสิวแล้วกูจะเป็นยังไง ก็แค่นั้น
จอยตอบเสียงสั่น
มึงอยู่กับเฮียมาก่อนใคร เฮียเขาไม่ทิ้งมึงหรอก
กูรู้ จอยหลุบตามองต่ำก่อนจะจับแขนเพื่อน เพราะแบบนั้น กูถึงสงสารเฮีย พีทยืนมองความอ่อนแอของเพื่อนที่นานครั้งจะปรากฏแล้วจึงยิ้มออกมาอีกครั้ง เขาลูบหัวเล็กๆนั่นเบาๆเพื่อปลอบใจ
บางที กูว่าไม่ใช่แค่เฮียนะ ที่ทำตัวบ้าเพื่อให้คนอื่นสบายใจ มึงเองก็ทำตัวกวนๆเพื่อเฮียเหมือนกัน ทุกคนมีอดีตที่ไม่น่าจำกันทั้งนั้น ปัจจุบันเราก็แค่ทำในสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่หรอ กูกับมึงไม่ต่างกัน
เพื่อนที่มักจะโวยวายโต้วาทะและสาดคำด่าใส่กันวันนี้กลับมีเพียงมอบถ้อยคำและกำลังใจ พีทกอดจ้อยเหมือนที่เพื่อนทุกคนกอดกันก่อนจะเอ่ยประโยคซึ่งทำให้ความตึงเครียดในอารมณ์ของคนตัวเล็กหายไป
มึงยังมีกูนะ ทะเลาะกับกู ดีกว่าคิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว
อีพีท
เชื่อสิ เฮียสิวก็คิดแบบนั้น
อดีตที่ไม่น่าจดจำของจ้อยซ้อนทับกับความทรงจำดีๆระหว่างเขากับเพื่อนทุกคนที่นี่ รวมถึงเพื่อนคนพิเศษที่ตีกันประจำคนนี้ เด็กแก๊งคือสิ่งยึดเหนี่ยวของเด็กมีปัญหา เป็นกลุ่มอันธพาลที่ใครหลายคนต่อว่า แต่เมื่อมองเข้าไปลึกๆแล้วคุณจะเห็น รอยแตกร้าวที่น่าสงสารของทุกคนที่นี่ ค่ะก็จบบทที่ยี่สิบลงไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนท้ายมีของพีทจ้อยมาด้วยเนาะอ่าพีทจ้อยเนี่ยจะบอกว่าชื่อเรื่องของเขาเขามีเขามีเรื่องแยกจักรวาลของเขาไปเป็นส่วนตัวนะสองคนนี้ก็ชื่อเรื่องว่าทฤษฎีดาวพุธค่ะ ก็พีทจ้อยจะต่อจากโหดสัตว์รักเซียนเนาะนี่เซตของพีทจ้อยก็
อืมเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับอ่าทั้งสี่เรื่องนี้ที่เป็นเซตเดียวกันแต่ว่า ก็ตัวละครหลักก็ยังจะเป็นน้องพีทกับพี่จอยเหมือนเดิมโอเคเนาะ ก็พลอยขึ้นเอาไว้นะใครที่สนใจไปหาอ่านกันได้ในเด็กดีนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเนาะย้ำกันอีกทีแล้วก็ฝากผลงาน E-book ค่ะตอนนี้ที่ขายอยู่ในเว็บ อ่าปัจจุบันนะเรื่องอื่นๆพลอยลบแล้วก็เดี๋ยวจะ rewrite ทยอยลงให้ทุกคนได้ตามไปอุดหนุนกันแต่ตอนนี้มีห้าเรื่องที่ สำนักพิมพ์เขาลงให้ซื้อกัน อ่าเรื่องที่จะลงต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นขอโทษครับฟ้านะคะที่จะลงใน E-book แล้วก็ถัดจากนั้นจะเป็นทฤษฎีดาวพุธค่ะ ไม่สิต้องบอกคุณหมอเซนน่าจะมาก่อนในเด็กดีเนี่ยนิยายพลอยมีหลายเรื่องมากลองไปหาอ่านกันดูเนาะ โอเคค่ะแต่ที่ว่าจะมาลงในช่องเนี่ยก็ต้องเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลยค่ะยังรอกันอยู่ใช่ไหม รักทุกคนนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะไปแล้วนะเจอกัน part หน้าบ๊ายบายครับ